quote เท่ๆที่บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะฮะแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้จินตนาการที่เกิดขึ้นจากภาพยนตร์ดัง
อาอา เออ ค่ะ
มาพัฒนาเป็นของที่เกิดขึ้นจริง
อืม
ผมกำลังพูดถึงผ้าคลุมล่องหนฮะ
โอ้โฮ
นี่มาจากแฮร์รี่พอตเตอร์เลยใช่ไหมคุณชูจุนฮาวนะครับนักฟิสิกส์อินฟราเรดและก็นักวิชาการของสภาบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนฮะเขาพัฒนาผ้าคลุมล่องหนโดยใช้เทคโนโลยี
ค่ะ อืม
lenticulargrating นะฮะซึ่งทำให้เกิดการหักเหของแสงในรายงานเนี่ยระบุว่าอุปกรณ์ดังกล่าวทำจากวัสดุชนิดพิเศษนะครับประกอบด้วยเลนส์นูนทรงกระบอกเล็กๆมาเรียงตัวกันเพียงพอต่อการแบ่งวัตถุออกเป็นจำนวนอนันต์ทำให้ผู้คนมองเห็นภาพลวงตาได้โอ้โห
อืม
ดูวิทยาศาสตร์มากนะฮะเมื่อเนื้อผ้าเสื้อผ้าและก็ดัชนีหักเหของแสงเท่ากันเนี่ยผู้คนจะมองไม่เห็นอุปกรณ์ดังกล่าวเมื่อสวมใส่นะฮะทั้งนี้เองไม่ว่าในชีวิตจริงหรือว่าในโลกธรรมชาติสัตว์ต่างๆก็มีสิ่งล่องหนมากมายนี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คุณชูเขาบอกไป